เดี๋ยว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 ผมยังพูดไม่จบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาละครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันในเกม Home Sweet Home Part ที่ เจ็ดแล้วจ้ามาไกลมากจ้า ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ตินจะเจออะไรบ้างนะครับหลังจากที่ part ที่แล้วเฮ้ย เดี๋ยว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 ผมยังพูดไม่จบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เริ่มเกมมาพี่เอาเลยเหรอ อะไรเนี่ย โอ้โห ยังไม่จบอีกเหรออุ้ยอุ้ยมันโอ้โห โอ้โหดุมากดุมาก โอ้โหจะติดโอ้โหโอ้โหติดเดินช้ามากติดเดินช้ามากโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ก็ยังแขวน โอ้ย เฮ้ยทุกคนมี cutscene ให้ดู ไปทางนี้ดีกว่า เออไปไหน นี่เหรอไป เออผมไม่ปิดประตูด้วยผมไปเลย เราต้องตามหาเธอ เธออยู่ที่ไหน เจน เจนอยู่ไหนไม่รู้ แต่ตอนนี้เราอยู่ในอันตรายอืมควรหยุดอ่านไหมอ่ะ โอเคครับวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันสิบสามนะครับมีดเล่มนี้คงช่วยเราได้นะครับอ๋อมีดที่เราเจอในรูปภาพนั่นเองนะครับเขาบอกว่ามีดศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่เนนได้ให้เราไว้เนี่ย แต่ติมต้องคิดว่าเราหลงงมงายกับของพวกนี้แน่ๆเลย เราต้องเก็บมันให้พ้นจากสายตาติม เอาไว้ที่หลังตู้ก็แล้วกันถ้าติมไม่คิดจะช่วย เราก็จะจัดการทุกอย่างเองเพราะเราไม่ได้บ้าช่วย ตู้ไหนบอกมา ช่วยแน่นอน บอกมาว่าอยู่ตู้ ไหน ไม่ไฟดับ แล้วทำไมอยู่เดินไกลขึ้น ประตูอยู่ไหน แล้ว ทุกคนเมื่อกี้ผมกำลังจะบอกว่า part ที่แล้วอ่ะเราเพิ่ง final final boss มาจบๆแบบเหนื่อยๆเลยแล้วแบบมาดูกันว่า part นี้ติมจะเจออะไร เจอพี่สาวเลยฮะ รูปถ่ายปริศนา อีกหนึ่งรูปนะครับ โอเค อุ้ยทุกคนมันไกลขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห ไกลมาก ไกลมาก โอ้นี่ผมต้องวิ่งไปถึงไหนครับเนี่ย ผมไม่กล้าหันหลังอ่ะ หรือว่า ผมควรหันหลังกลับไปหรอ ไม่น่าใช่ครับ ผมคิดเยอะไป <laughs> วิ่งต่อไปครับ วิ่งต่อไป เผื่อมันจะมีเฉลยข้างหน้านะครับ โห เปิดมายังไม่ได้พักเลย มาถึงก็เอาเลย เปิดคลิปยังไม่ทันจบเลย โอ้ติน part ที่แล้วคือเอาจริงอ่ะผมแบบกว่าจะถึงซีนสุดท้ายครับ ผมวิ่งหลบวิ่งหนีวิ่งซ่อนวิ่งหลบวิ่งหนีวิ่งซ่อนแบบ กว่าจะเลื่อยจนเสร็จอ่ะทุกคนคือนานมาก สิบสองคิว โอ้โห part ที่แล้วคือจะบ้า แล้วก็ part ที่แล้วนะครับมีเสียงแอคโคเข้า part นี้ผมก็เลยปิดก่อนอัดซะเลย ฮ่าฮ่าไม่พลาดแล้วครับทุกคน ไปครับ ไป อุ้ยถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้ว โอเค อันนี้คือตินได้พักแล้วใช่ไหม เรามาโผล่ที่ไหนครับ ที่บ้านของเรานั่นเอง
เกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมเป็นแบบนี้
เกิดอะไรขึ้น ทำไมเป็นแบบนี้ สิ่งแรกตอนนี้นะติน ตินต้องหามีด บนตู้ใช่ไหมครับ หรือว่าหลังตู้นะ ขออนุญาตนะครับ เก็บมันไว้บนสายตาหลังตู้ หลังตู้ หลังตู้กับข้าววะเปล่า ตู้ไหนเอ่ย หรือว่าบนห้องเจนนะ เพราะว่าห้องเจนจริงๆก็ยังไม่สำรวจครบนะครับ แล้วอยู่ๆคือสายสิญจน์เต็มเลย โอ้ย ตอนนี้เปิดไหมอ๋อโอเค ผมจะไม่ยุ่งกับห้องน้ำแล้วนะครับ <laughs> ผมพอกับห้องน้ำก่อน ผมหลอน โอ้โห อย่างหลอนเลยฮะ หลังตู้ไหนเจน เจนเก็บมีดไว้หลังตู้ไหน บอกตินมาเดี๋ยวนี้นะ เพราะตินก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน ผมตกใจเงาขอโทษ เปิดได้ไหม ไม่ได้นะครับ หลังตู้เหรอ อืมบนนี้เปล่า ไม่มีครับ หรือห้องเราเหรอ โอเค สำรวจครับ สำรวจต่อ นี่ไง เจอแล้วเก็บยังไง อ่า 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 เอา เรา เก็บยังไงอะเพราะว่า ตัวเกมมันกระโดดไม่ได้ครับ มันได้แค่นั่ง <laughs> อ่า ทุกคนแย่ละ ผมเก็บไม่ได้ เอ่อ เราต้องทำยังไงนะ อ่า ยังไงสิ อืม เห็นแล้วแหละ แต่ว่าทำยังไงล่ะ ชะโงกเหรอ นี่เหรอ ได้ไหม ไม่ได้นะครับ ฮึบ ได้ไหม ไม่ได้ ขย่ง ฮึบ ก็ไม่ได้ครับ ทุกคนครับ หลังจากที่ผมหาวิธีอยู่สักพักใหญ่ๆเลยนะครับ ผมลงมาเจอบันไดที่ห้องครัวครับเนี่ย บันไดเล็ก นี่ครับ นี่แหละครับ คือทางออกที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บมีดได้นั่นเอง ผมก็ว่าทำไมผมแบบชะเง้อแล้วชะเง้ออีกมันถึงไม่สามารถเก็บได้ มันต้องมีอะไรแล้วผมเดินทั่วบ้านเลยทุกคน แล้วบันไดมันอยู่ในหลืบอะครับ โอเค นี่ไง โถ่ย แค่นี้เราก็เปิดได้แล้ว
โอเค นี่ละมั้งของที่ว่า
นี่แหละมั้งของที่ว่าคงช่วยอะไรได้บ้างละ
ช่วยอะไรได้บ้าง
เยี่ยม เรามีอาวุธสู้แล้วใช่ไหม ฮะ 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 เรามาโผล่ไหน แล้วเสียงใครร้อง ฮะ เราควรไปข้างหน้า ไม่ใช่ละ กลับดีกว่า คนโคตรน่ากลัว เฮ้ย ไม่ไม่เล่นอย่างนี้ดิ ไม่เล่นอย่างนี้ดิ กลัว ต้องไปหรอ โอ้ย ทุกคน ได้ยินเสียงคนขำไหมครับ ดูดิคุณ ทุกคน นี่เสียงขำ แล้วผมไปไม่ได้อ่ะ โอ้ย ทุกคน ตาย ผมบอกเลยผมตายแน่ พาร์ทนี้ โอ้โห คนอะไรก็ไม่รู้เปิดไฟได้ไหมอ่ะ มีสวิตช์แต่ใช้งานไม่ได้นะครับ แล้วให้ ไอ้เทียนมาเล่นเดี๋ยว ใครเดินอะ คนมีเสียงคนเดิน คนมีเสียงคนเดิน โหอะไรครับเนี่ย ไฟฉายยังรู้สึกดีกว่า บอกเลยไฟฉายรู้สึกดีกว่า เยอะเลยใครอยากทำความสะอาดหรอ เสียงวิทยุครับ นี่หรอ ใครเปิดประตูมา ทุกคนตอนนี้มันมองยากมากเลยครับ เพราะว่ามันมืดมาก โอ้โห นั่น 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 เราทำอะไรไม่ได้เลย โอ้โห โอ้โหทุกคน ผมบอกเลยทุกคนถ้าใคร <laughs> ถ้าใครสนใจเกม Home Sweet Home นะครับของคนไทยอยาก support ฝีมืองานคนไทยก็ลองซื้อมาดูครับลดราคาอยู่ บอกเลยว่า บรรยากาศ ทำถึงจริง อืม นี่ผมไม่รู้เลยว่าตอนนี้ ตินจะเป็นแต่ว่า ใช่ตินไหมผมรู้สึกเหมือนไม่ใช่ตินเลยครับเพราะว่ามือเหมือนมือผู้หญิงเลยไหมครับเนี่ยเห็นไหมทุกคนเห็นไหมไม่ใช่มือตินอะ มือตินจะเป็นอีกแบบหนึ่งอะครับ โห กดวิ่งไม่ได้นะครับ กดทำอะไรไม่ได้เลย คือไม่มีอะไรแล้วว่าเดินทั่วแล้วนะครับ ทุกคนผมกลัว คือเมื่อผมกลัวบรรยากาศนะครับ ห้องนี้ไปไม่ได้ ไม่มีไปไหนได้เลย โอเค นี่ผมไม่แน่ใจแล้วว่าการถือมีดมันมันปลอดภัยจริงไหมอ่ะ ผมสามารถไม่สามารถกด action อะไรได้เลยนะครับตอนนี้นอกจากเดินอย่างเดียว ตอนนี้ผมเดินไปเดินมาอย่างเดียวเลยอ่ะทุกคน ก็คือดูดิ คือผม ผมต้องไปไหนครับเนี่ยห้องนี้เหรอ ไม่ใช่ โอ้โห ตอนนี้ผมอยากรู้ว่าผมอยู่ที่ไหน ทำไมผมอยู่ๆมาโผล่ตรงนี้อ่ะ โอ้ยทุกคนครับไม่มีอะไรแล้วอ่ะ หรือผมต้องหาของอะไรหรือเปล่า ก็ไม่มีนะครับ ชัวร์ละต้องเข้าตรงนี้แหละครับทุกคน ไป ทุกคน บรรยากาศตอนเนี้ย แล้วตอนนี้ผมเล่น ตอนนี้เวลาที่ผมอัดอยู่ ห้าทุ่ม บรรยากาศอย่างได้เลยทุกคน โอ้โหมาเป็นพักๆพักๆเลยนะ ตลกมากเหรอ ฮะ ตลกมากเหรอทำให้คนกลัวเนี่ยฮะ อย่านะเว้ย มีมีดนะเว้ย หุย หุยทุกคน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  ผมมีอะไรจะบอกก่อน คือจริงๆอ่ะผมเป็นคนที่เชื่อเรื่องผีนะครับแต่ว่า ไม่ได้เป็นคนที่กลัวขนาดนั้นนะครับแต่ ผมจะพูด ผมจะพูดกับทุกคนเสมอเลยครับว่าผมอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ผีนางรำ ทุกคนโอ้โห แสดงรอบพิเศษ อืมโชว์สื่ออีกแล้ว เอาจริงทุกคนผมบอกเลยอะไรก็ได้อะไรก็ได้ ผมไม่ชอบอ่ะคือแบบ โอ้โห ไม่ชอบเลย ทุกคนผมไม่ชอบ part นี้เลยอ่ะผมไม่ชอบ part นี้เลยตอนเนี้ย โอ้ผมกลัวผมเล่นไม่จบว่ะ ทุกคนผมขนลุก ผมไม่ชอบอ่ะผมไม่ชอบมากๆไม่โอ้โห โอ้ย โอ้ยผมอยากผมอยากผ่านตรงนี้ไปแล้ว โอ้ยอืมขาตั้งไม่ดีแหละอืมตั้งนานแล้วแหละมันเก่าไง ใช่ไหม อะไรอ่ะ ทุกคน part นี้ผมจะงอแงมากๆเลยผมผมผมพูดเลย โอ้โหเปิดมายังไม่ได้พักเลย Part นี้แค่เปิด คือแค่เปิดอะโลกก็เปลี่ยนเลยอะ ทุกคน อารมณ์ดีอะไรก่อน พี่อารมณ์ดีอะไร พี่อารมณ์ดีอะไร ผมไม่สนุกด้วยเลยผมไม่สนุกด้วยเลย ไม่สนุกเลยตอนนี้คือผมแบบไม่ชอบมากๆเลย <laughs> โอ้ย ขออนุญาตครับ เอาเลยครับผมจะไม่ตกใจกับอะไรทั้งนั้นแล้วผมมีสติโฟกัสมากๆผมอยาก ออกไปจากตรงนี้ คุณครับ มีคนเดินตาม ทุกคนได้ยินไหม มีคนเดินตามมีคนเดินตามครับ ผมไม่กล้าหัน ผมไม่ ผมไม่กล้าหันผมไม่กล้าหัน โอ้ยทุกคนมานี่ผม วนกลับมาที่เดิมเหรอ โอ้ย ทุกคนวนกลับมาที่เดิม แสดงว่าเราต้องเข้า เข้ารูที่เขาลำมา คุณผม พูดจริงอ้าว เข้าไม่ได้แล้ว โอ้โห สุดๆไปเลยพี่ part นี้ผม ผมเล่นแบบ ผมผมเล่นแบบผม ผมเล่นแบบผมไม่สนุกเลยอ่ะ part เนี้ย <laughs> ทุกคน ทุกคนผมสนุกไม่ออกเลยอ่ะ part เนี้ย ผมว่าพี่พี่นักศึกษาหนักแล้วนะ อุ้ยอันนี้ผมไม่ไหวจริง โอ้ย ทุกคน part เจ็ดผมจบตรงนี้เลยได้ไหม <laughs> แต่คือยังไงมันก็ต้องมาเล่นต่ออยู่ดีอ่ะ มันอ่า จะ crazy ฉันจะ crazy โอเค พี่เขาจิ้มหน้าผม อุ้ยคือผม โหทุกคน คนแขน stand up อ่ะผมผมไม่รู้จะเอายังไงทุกคนเห็นแล้วแต่ว่ามัน stand up อ่ะ โอ้โห ผมไม่ชอบการ jump scare และผมไม่ชอบ พี่นางรำเลยอ่ะ แล้วทำไมไม่คุยกันดีๆอ่ะโผล่มาแบบนี้ต้องการอะไรนี่ผมเดินวนแล้วนะครับผมเดินวนหลายรอบมากโดยที่ผมไม่สามารถออกไปไหนได้ประตูนี้เปิดได้ไหม โอเคเปิดได้ อืม ผมนิสัยดีนิสัยดีครับผมปิดให้แล้ว นี่ครับอันนี้คือแบบ พ่อแก่โอเคครับเป็นเป็นเป็นพ่อแก่มีอะไรให้เก็บไหมเอ่ย อะไรก็ได้แต่ขอออกไปจากตรงนี้ได้ไหมอ่ะ อยู่ตรงนี้ไม่ได้จริงๆอ่ะทุกคน คือหมายถึงตัวผมอะ <laughs> ไม่ไหวแน่นอน ผมผมว่าตัวละครนี้ไม่ใช่ติมแล้ว คือน่าจะเป็นผู้หญิงเลยครับ โอเคครับตันนะครับกับ คือ ผมอะไม่ชอบการ jump scare เลยอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ jump scare ครับ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แบบเนี้ย ผมไม่ถูกกับ ผมไม่ถูกกับ อะไรแบบนี้เลยทุกคนผมไม่ ผมไม่เคยสันทัด เลยอ่ะกับกับกับผีนางรำอะครับผมกลัวมาก เป็นผีเดียวที่ผมกลัวที่สุดเลย ที่แบบจะให้พูดจริงๆก็คือผมไม่ชอบ มันน่ากลัวทุกคนคือเขาสวยนะครับแต่เขาน่ากลัว โอ้ย ขอซาวเดิมกลับมาได้ไหม ผมขอซาวเดิมได้ไหม อุ้ย หุ่นใช่ไหมหุ่น หุ่น หุ่นเนาะ ผมผมจะไม่ไม่ไม่ยุ่ง ไม่ต้องขำได้ไหม ไม่มีความสุขกันเหรอ โอ้โห ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ อุ้ยคนเขามาอุ้ย อุ้ยปิดไม่ได้วิ่งได้ด้วย วิ่งได้แล้ว ทุกคนการวิ่งได้แปลแปลว่าแปลว่า อุ้ย
อย่ามายุ่งกับฉัน
ยังไม่ผมใช่ใช่ครับเจนเจน
ออกไปห่างๆเลยนะ
เออ
เข้ามาอีกก้าวเดียวฉันแทงแน่
เออเข้าไปเก้าเดียวมันมาสองเก้าแล้วนะสามเก้าสี่เก้าแล้วเจน เจนอย่าสั่นเจน
กูบอกให้ออกไปห่างๆไง
ออกไป เจน To be continue on episode two episode two อย่าบอกนะ episode สองผม ต้องเจอผีนางรำหรอ คือจบเลยใช่ไหม อันนี้คือจบ Home Sweet Home หนึ่งแล้วเหรอครับ โอเคใช่ครับ ดังนั้นผมต้องซื้อ episode สองมาครับ โอเค โอเคทุกคน ผมต้องเล่น episode สองต่อ เพราะว่าจบตรงนี้เลย จบเท่านี้เลยครับ โอเคครับ ตามนั้น <laughs> ตามนั้นฮะ ก็สำหรับ part เจ็ดก็อาจจะสั้นไปนิดนึงนะครับ แต่ผมก็ไม่ไม่ไม่คาดคิดเหมือนกันว่ามันจะจบแบบนี้นะครับ แล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเหมือนจะเป็น feel ที่เป็นแบบอ่านั่นแหละครับเขาเป็นแฟนกันจริง และคิดว่าผู้ชายได้ทำของใส่ผู้หญิงจริง ๆ นะครับ ส่วนเรื่องคีย์การ์ดอะมีน้องนะครับ ได้ดูคลิปแล้วบอกผมว่าจริงๆรหัสคีย์การ์ดที่มันเป็นอ่า หกตัวครับ มันมีอยู่ในเอกสารใบบัญชีที่เป็นใบรายจ่ายของอาจารย์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองกลับไปเล่น แล้วก็ไปลองคีย์รหัสดูแล้วกันว่ามันเป็นเป็นยังไงนะครับ ส่วน part part เนี้ยหรือว่า Home Sweet Home part หนึ่งเนี่ยมันน่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ใครอยากดู episode สองเนี่ยผมว่ามีแผนว่าเดี๋ยวรอคนมากดยอด sub ให้ถึง หนึ่งร้อย คนก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะซื้อมาเล่นต่อนะครับ แต่เกมต่อไปที่ผมแผนไว้ก็คือ Resident Evil สอง เจอกันแน่นอนนะครับ แล้วใครชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะทุกคน วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ หัวใจจะวายนะครับ ตอนจบจะบ้า Let's go ขอบคุณครับ